สวัสดีครับ วันนี้ผม Kim Betta gold
นัดเบต้าทอยและ
ซันเบต้าฟิช
วันนี้นะครับพวกเราจะมาเล่นเกม Blocks กันนะครับ
บล็อก color พูดให้จบใช่ไหมครับ
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มเล่นกันเลยนะครับ
ไม่ออก
เรามาแกะกล่องกันก่อนนะครับ
เริ่มเลยครับ
เดี๋ยวเรามาบอกกติกาก่อนนะครับ เราจะมีลูกเต๋าอยู่หนึ่งลูกนะครับ เราจะทอยกันนะครับว่าจะได้สีอะไร สมมติได้สีชมพูเราก็ต้องดึงสีชมพูออกไปนะครับ
ห้ามหยิบ3ชั้นแรกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอ้โหสีชมพูมีนิดเดียว
เห็นไหมบอกแล้วว่าต้องวางให้ไม่สมดุล
ช่างมันแล้ว
เรามาขาวดำเพื่อดูว่าใครทอยก่อนแล้วกันครับ
เอา ผมดำคนแรกเลย
เฮ้ยไม่ใช่
สองคนนี้ขาว
ขาวดำเฮ้ยคนแรก
ดำ
เอ๊ะเอา
สุดท้าย
เริ่ม
งั้นผมทอยก่อนนะครับ สีเขียวครับ เราก็ต้องเอาออกครับสีเขียว นี่เป็นไงครับ
ยังบอกไปแล้วต้องใช้มือเดียวด้วยค่ะ
ไปปิดพัดลมไปปิดพัดลมก่อนครับไปปิดพัดลม
ทำไมคะ
เดี๋ยว
ใช่ครับต้องใช้มือเดียวครับ
มันอีหล่นนะครับถ้าไม่ปิดพัดลม
โอ้ร้อนจัง
เริ่มเลยวุบวุบ สี
ฟ้า
โดนลงโทษยังไงดีครับ
คว้า
ต้องใช้มือเดียวหยิบด้วยครับ มันร้อนขึ้นมาเลยครับ ไอ้นี่ก็วางแบบพี่เลน
ว่าแบบไหนก็ได้
ไม่ได้ค่ะ
ได้ไม่เคยดูชิงโลชิระเลยไงคะ
ดู
เอาเลย สีเหลือง คนอื่นห้ามเข้า
บทลงโทษนะครับ ก็คือเอาแป้งมาโปะหน้าดีกว่าครับทั้งหน้าเลยครับ เอาแป้งไปเสริมรามแล้วก็ เดี๋ยวค่อยทำดุลนะ
ดูวาง
เอาเร็วเร็วเร็ว
สีเขียวครับ อีกแล้ว
อีกแล้ว
แล้วเดี๋ยวมันจะออกยังไงคะ
กำแพง
แล้วเดี๋ยวมันเอาออกไม่ได้ไหมคะ
ได้ด้านล่างมีตั้งเยอะตั้งแยะเนาะใช่ไหม
ออกไม่ได้นะ
ได้
วางดีๆเถอะ
สีชมพู
วาง
วางยังไง
วางไปดิ ทำได้เลย
ไม่เดี๋ยวตอนหลัง
ได้
ข้างล่างมันพรุนเดี๋ยวข้างบนไม่มีดึง
ไม่วางยังไงก็ได้
ได้เลย
เราวางเราไม่วางแบบนั้นเราวางแบบนี้
เอาแล้วแต่ เอา
สี
เขียว
เขียว
เอามา
ลุ้นสุดๆ
อุ้ย
อ๋อ
ฟ้า
ฟ้า
อันนี้ก็ยังวางไม่ทันเสร็จอันนี้ก็ทอยแล้ว
โอเค
โอ้
วางพี่เลนเกินไอ้นี่
โอเคครับ วางยังไงก็ได้บอกแล้ว ฟ้าอีกแล้ว
ฟ้า
แต่ว่าเดี๋ยวชนะ
เฮ้ยนิดเดียวนิด
แบบนี้มันได้ไหมอะถ้าไปชนอันอื่น
ได้หลวง
แน่ใจนะ
ตอนนี้มีท่าทางว่าคุณคิมจะทำพังแล้ว
เขาแต่บางคนหลังๆนี้ยากแล้วตรงนี้
ถ้าไม่จัดให้ดี
เหลือง
เหลือง โอ้
เอามา อ๋อ
จัดได้ไหมนี่
ได้
ได้
ถ้าจัดแล้วหล่นนี่
เออทำแล้วไม่จัด
เออนี่ไม่จริง
สิทธิ์ของผมครับ ไหนเร็ว
อุ้ย
อย่าให้มันเหลือสิคะ
มันหลุดอ่ะ
ชักร้อนไง
ไม่อยาก โอ้ยยังไม่วางยังไม่วาง
วางพี่เลนทุกที
สีชมพูครับ
ชมพู อุ้ย เคลื่อนทั้งอัน
เอาเลยเอาเลย
อันนี้อันที่
นั่นไม่
ไม่
สาม
ไม่ได้
ได้
เอาแล้วนี่หนึ่งสองสาม
ให้มันมีคนมาเสียบตรงนี้ก่อนนะ
แล้วมันเสียบไม่ได้
เออเอาแต่อย่าเถียงกันน้องไปเลย เออแรงแรงแรงครับ
แล้วดูอันนี้
โดนลงโทษ
วับแล้วก็เข้ามาสู่การ ลงโทษแล้ว
อุปกรณ์การลงโทษก็มีดังนี้ครับลิปสติก
เอาเห็นตอนบอกกติกาไม่เห็นมีดิฟเลยอะ
ช่างหัว
ช่างมันครับ
แป้งติ๊ก
แม่งติ๊กอะไร
ก็ลิปสติกก็ติ๊กแป้งติ๊กด้วยดิ
เฮ้ย
เริ่มเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทาลิปก่อน
เอาแป้งก่อนดิ
เอานี่มันเด้งออกมาแล้ว
ทาลิปก่อน
ตากล้องมาใกล้ๆนะครับ
แล้วก็มาใกล้ๆซูมไม่เห็นหน้าเลยตอนที่โดนทานะ
ซูมครับ
ไม่ต้องซูมครับเดินเข้ามานี่ นี่เดินเอาเริ่มเลย
ทาแป้งก่อนครับ
เอายิ้มนิดหน่อย
โอ้ยทาลิปก่อนครับ ไหนอ่ะใหญ่เงยเลย
ปิดปากดิปิดไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ปิดปากปิดปากปิดปาก
มาทาเอง
โดนฟัน
เอาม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 าจัดการนี่
เหละขม
ปิดปากปิดตาด้วย โอเคครับ
ต่อไปการปกแป้ง
พอแล้วยัง
โอเคครับเสร็จแล้วเปิดตาได้เลย
แสบอ่ะ โอ้โห
ดู ลง
พี่พื้นเลอะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเช็ด
เป็นไงบ้างครับสำหรับการรีวิว
และ
Color Block หรือว่า Block Color
Block color
ใช่เพื่อน
นี่ครับแล้วคุณนัทเวทาทอยก็โดนลงโทษครับเจ้าของช่องนัทเวทาทอยครับ
มันกรอบมากค่ะ
ดูกันหันมันหน้าไปหน่อยครับ
แต่
เดี๋ยววันนี้ครับเอากล้องมาเดี๋ยวผมจัดการเอง เราจะมาซึ้งไม่ซึ้งรู้คุ้มคน ดูหมด เอาลูกคน
พอแล้วเหม็น
เอาลูกคนครับลูกคนโอ้โหแป้งมาให้ผมสักนิด
โอม
คนถ่ายกล้องไม่มีอะไรทำให้สักนิดนึง โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมซัมเบต้าฟิต
Kim Betta gold และ
นัดไปต้าทอย
ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะครับ
เพื่อนอย่าลืมกด subscribe กด
ไลค์และกด
แชร์ด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้ขอบคุณครับบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
และฝากติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับช่อง The Magnum เข้าไปติดตามได้เลย
ตอนนี้เดอะแมกนัมมีคลิปหนึ่งคลิปนะครับคือ cover เพลงสายย่อบี้เดอะสกานะครับ
เป็น ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์เพื่อนๆดูด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
และผมขอท้าต่อช่อง
ซันเบต้าฟิต
และเดอะแมกนัมนะครับ โปรดรับคำท้าด้วยนะครับทั้งสองช่องนี้ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย